เมื่อก่อนที่ เราจะขุดโคกหนองนาเราไม่มีแหล่งน้ำกักเก็บน้ำเราก็ไม่สามารถปลูกต้นไม้ได้แล้วพอเราขุดโคกหนองนาเราก็มีแหล่งน้ำกักเก็บน้ำเพื่อที่เราจะใช้รดต้นไม้และใช้ทำการปลูกผักโคกหนองนาก็เป็นโครงการที่ยั่งยืนอนาคตข้างหน้าเพื่อครอบครัวและก็ ลูกหลานเราที่จะได้ใช้ไม้ป่าหรือว่าไม้ผลเอาไว้ใช้ในอนาคตข้างหน้า
โครงการโคกหนองนาโมเดลแปลงคุณสำราญทองแดงเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาประยุกต์สู่การปฏิบัติในรูปแบบโคกหนองนาโมเดลทำให้เกิดการพัฒนาพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตโคกหนองนาโมเดลขึ้นและช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชนผ่านการสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรแรงงานในพื้นที่โดยการนำพระราชดำริป่าสามอย่างเพื่อประโยชน์สี่อย่างปลูกพืชสวนครัวเพื่อลดรายจ่ายและสามารถนำไปขายเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนส่วนที่เหลือนำไปแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับบ้านเรือนและชุมชนทั้งยังเพิ่มพื้นที่บริหารจัดการน้ำมีน้ำไว้ใช้ยามแล้งและสามารถกักเก็บน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งนี้ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ให้กับประชาชนในพื้นที่และพื้นที่อื่นๆอีกด้วย
ผมได้สมัครเข้าร่วมโครงการที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวิเศษชัยชาญ และก็ได้ทำการเลือกแบบที่จะขุดที่เราจะได้มีแหล่ง กักเก็บน้ำที่เราใช้ฤดูแล้งเพื่อทำการเพาะปลูกต้นไม้ครับ
เริ่มจากการไปอบรมแล้วก็ ฝึกปฏิบัติอบรมทฤษฎีการทำโคกหนองนา
แล้วก็เป็นการประสานงานในวิชาที่ได้ทำการฝึกอบรมมา เพื่อมาแนะนำให้กับทางครัวเรือนที่เรารับผิดชอบ เช่นในเรื่องของการทำปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยแห้งชาม ปุ๋ยน้ำชาม ทำ อี เอ็ม บอล ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็เลยได้นำองค์ความรู้ตรงนี้ นะครับมาถ่ายทอดให้กับครัวเรือนต้นแบบ บุคคลทั่วไปที่สนใจในเรื่องของการเกษตรครับ
การเอามื้อสามัคคีหรือการลงแขกตามประเพณีดั้งเดิมของคนไทยถูกนำมาเป็นกลวิธีในการขับเคลื่อนเพื่อประสานความสามัคคีและเชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆเข้าไว้ด้วยกันนอกจากนั้นยังเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้จากการปรับปรุงพื้นที่ตามแนวทางศาสตร์พระราชาในสภาพภูมิสังคมที่แตกต่างกันระยะแรกมีกิจกรรมล้อมวงเสวนาเกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลลงแปลงเรียนรู้ลงมือทำจริงห่มดินปลูกปอเทืองปลูกต้นไม้ปลูกผักสวนครัวทำปุ๋ยอินทรีย์ ระยะที่สอง ลงแปลงเรียนรู้ทำจริงในแปลงคุณสำราญทองแดง บ้านหัวรอ หมู่สาม ตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ ซึ่งมีพื้นที่ สาม ไร่ ด้วยการปลูกพืช ห้า ระดับ ซึ่งจะทำให้เกิดระบบนิเวศที่มีลักษณะคล้ายป่า มีความอุดมสมบูรณ์ และยังเป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูง แม้เกษตรกรจะมีพื้นที่น้อยก็สามารถปลูกพืชได้หลากหลาย สร้างรายได้ตลอดปี ความหมายของพืช ห้า ระดับ คือพืชที่มีความสูงต่างกัน และอยู่ร่วมกันได้ ชั้นที่หนึ่ง เป็นไม้ยืนต้น อยู่สูงสุด ชั้นที่สอง เป็นไม้ที่มีความสูงปานกลาง ชั้นที่สาม เป็นไม้ที่มีความสูงจากระดับพื้นไม่เกิน สาม เมตร ชั้นที่สี่ พืชเรี่ยดิน ได้แก่ พืชล้มลุก และพืชผัก ส่วนชั้นที่ห้า เป็นไม้หัว ซึ่งเป็นหลักการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด หรือเรียกว่าเบญจเกษตร ในระยะที่สาม ลงแปลงเรียนรู้ ลงมือทำจริง บำรุงต้นไม้ กำจัดวัชพืช ทำปุ๋ยอินทรีย์ แปรรูปผลผลิตจากแปลงโคกหนองนา
กิจกรรมที่ทางพัฒนาชุมชนอำเภอวิเศษชัยชาญได้สนับสนุน แล้วก็ขับเคลื่อนนะคะ โครงการโคกหนองนาให้ประสบความสำเร็จ เรายึดหลักของกระบวนการมีส่วนร่วมนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ร่วมคิด ร่วมวางแผนนะคะ แล้วก็ร่วมตัดสินใจ ร่วมลงมือปฏิบัติ แล้วก็ร่วมรับผิดชอบทั้งส่วนรวมแล้วก็ครัวเรือนด้วย เราได้ภาคส่วนต่างๆ ที่เข้ามาช่วยในการที่จะส่งเสริม แล้วก็ขับเคลื่อนกิจกรรมโคกหนองนาโมเดลของเราให้ประสบความสำเร็จค่ะ
โคกหนองนาโมเดล โมเดลตัวอย่างทฤษฎี
สำหรับโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยก็ ในปีนี้ทางอำเภอได้ประสบกับภาวะมีภัยแล้งด้วยแล้วก็อุทกภัยเราก็สามารถอยู่รอดได้โครงการนี้สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีอยากจะให้โครงการนี้นะได้เป็นตัวอย่างเป็นศูนย์เรียนรู้ในระดับตำบลและระดับอำเภอในการส่งเสริมให้มีการขยายผลโครงการเนี่ยทางอำเภอก็ได้พยายามประชาสัมพันธ์นะครับในที่ประชุมต่างๆคิดว่าจะมีพี่น้องประชาชนมาเข้าร่วมโครงการมากยิ่งขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะขยายผลพยายามให้เทศบาลอบตสนับสนุนเรื่องนี้นะครับอาจจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ในระดับเทศบาลและก็อบตเพื่อที่พี่น้องประชาชนก็จะได้เข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็คิดว่าโครงการนี้จะเป็นทางรอดของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอวิเศษชัยชาญต่อไปครับ
ทำไรนาขาดน้ำไม่ได้ พวกเรากลุ้มใจไม่มีน้ำทำนา เดินตามศาสตร์พระราชาขุดดินขึ้นมาเป็นหนองเก็บน้ำใน ดินเอาไปถมโคกให้สูงไว้ ดินเอาไปถมโคกให้สูงไว้ปลูกป่าสามอย่างไงให้ประโยชน์สี่อย่าง ของไส้ไก่ขุดไว้ในสวนพวกเราชักชวนทำไฟชะลอน้ำ ปั้นคันนาทองคำให้กว้างไว้ ปั้นคันนาทองคำให้กว้างไว้ฝน